อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะวันนี้ก็มีหลายแนวทางนะครับผมลาวพัฒนาก็มีนะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้วเอ่อส่วนแนวทางของรอบดึกสตาร์วีกาชาดแล้วก็เช้าของพรุ่งนี้ประตูชัยสันติภาพประชาชนเอ็กซ์ตร้านะครับมีมาฝาก เหมือนเดิมนะครับผมเนาะผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ <laughs> ฟังทันไหมอืม <coughs> เมื่อกี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันเวียนหัวตั้งแต่เที่ยงแล้วที่ผม อัดคลิปของฮานอยให้นะก็เลยไม่อยากจะอัดยาวเท่าไหร่รู้สึกเป็นวินเวียนหัว เออน่าจะเหมือนจะไม่สบายนะเหมือนตัวจะเริ่มร้อนขึ้นนะอ่ะทีนี้มาดูสตาร์ วี ไอ พี ของ ของเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับ ของเมื่อคืนนั่นแหละสตาร์ วี ไอ พี เจ็ด ห้า เจ็ดห้าเจ็ดสองเก้านะครับ คือถ้ามาเจ็ดสองก็โอเคนะมันไม่มานะครับ ผมเจาะอะไรไว้มันมีสองเจ็ดอ่ะ มาเด่นสองนะครับคือ ไปหลักร้อยหมดเลยนะตัวที่เจาะเจ็ดสอง เจ็ดสองเก้านะครับก็ไม่ถึงนะครับเข้าแค่เด่นส่วนกาชาตินั้นก็แปดหกหนึ่งเจ็ดสาม อืมแปดหกตัวนี้โอ้โหตัวที่ไม่ได้เจาะให้นะครับก็คือคิดว่าน่าจะไปขึ้นบนนะครับ นะก็ไม่ไปหนึ่งเจ็ดเห็นไหม หนึ่งเจ็ด กาชาติเด่นหนึ่งไปร้อยนะหนึ่งเจ็ดมีนะครับ สามหนึ่งเจ็ดก็ไม่ได้นะครับก็คือเฉียดอีกแล้วเออ ส่วนประตูชัยนะครับยามเช้าหกสามสี่ห้าศูนย์ อุ้ยห้าสี่นี่ หกสามเข้าเด่นหกไม่มีหกสี่เอ่อหกสามเลยหกสี่ หกห้านะครับแล้วสามตัวผมจับเนี่ย มันมาที่หกสามแล้วก็สี่ห้าศูนย์อ่ะศูนย์ห้าสี่หน่อยไม่ได้ เฉียดบนเฉียดล่างหมดเลยนะครับก็ เข้าเด่นทั้งบนทั้งล่างนะประตูชัยห้ากับหกนะครับ หกสามแล้วก็ห้าศูนย์นะครับแต่ตัวเจาะมันไม่มาสันติภาพสันติภาพศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสี่เข้าเด่นเจ็ดไม่มีศูนย์เจ็ดอีกแล้วครับท่าน ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสี่ ประชาชนเจ็ดศูนย์ตัวเดิมสามแปดสองอันนี้หลุดอ่าสามแปดสองหลุด ส่วน Extra นะครับ Extra สามห้าสองห้าหก สามห้าไม่มีมีแต่สามสี่ โอ้เด่นมาเกือบทุก ตัวเลย <laughs> เออเจาะไม่โดนยังไงประตูชัยบนล่างนี่ยังยังรอดนะยังรอดเลยหกสามหกสี่ยังหกสาม จำห้าสี่ยังมาสี่ห้าศูนย์ โอ้ มึนอ่ะยอมยอมอันนี้ก็สามสี่ออกสามห้าอืมเหมือนเหมือนเขารู้เลยเล่นตลกนะครับก็คือเพิ่มแต้มลดแต้มของผมนั่นแหละเฉียดไปเฉียดมาเอาเอาเขาเล่นตลกนะครับก็ ถือว่า พลาดตัวเจาะนะครับแต่ตัวเด่นมาดีพลาดตัวเจาะมันเล่นตลกมากเลยผมก็งงๆอยู่ว่าทำไมเจาะหกสี่ออกหกสาม <laughs> เจาะสามห้าสามสี่ออกสามห้าอะไรประมาณนี้คือทำไมมันต้องแต้มเดียวตลอดนะครับก็ ผมไม่เข้าใจกัน มาดู Star วี ไอ พี ของคืนนี้นะครับ Star วี ไอ พี ของคืนนี้นะครับจะเด่นไปที่ สามสี่ช่วงนี้เบิ้ลเยอะนะ ตัวเจาะนะครับ สามสาม สามสี่ สามห้า สี่สี่ สี่ห้านี่เจาะให้แค่นี้พอนะครับ สามตัวนะครับ สี่สี่ห้านะผมเห็นมันเบิ้ลดีก็เลยเจาะสี่สี่ห้าไปนะครับ เนาะ ก็ลองดูนะเน้นสี่ก็แล้วกัน สี่สี่ สี่ห้า สี่สามประมาณนี้แหละ กาชาดเขาเด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามตัวนะครับ สามตัวศูนย์เก้าสาม เน้นเก้า เก้าสาม ศูนย์สาม เก้าห้า เก้าสี่ ประมาณนี้ ประตูชัยยามเช้ากับไฟยามเช้านะหลังจากที่เจอของหวานไปนะครับประตูชัยจะเด่นที่ เก้ากับศูนย์นะครับ มีแววอยู่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เหมือนกันเลยนะครับสามตัวผมเจาะไปที่ เก้าศูนย์สาม นะก็มองไปที่น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะ เน้นศูนย์ลองเก้าก็แล้วกัน ศูนย์สาม เก้าสาม ไม่ก็ ศูนย์สี่ มาบ่อยเหมือนกันนะ ศูนย์สี่ นะช่วงเช้าเนี่ย ศูนย์สี่ เก้าสี่ ทีนี้มาดูสันติภาพสันติภาพนะครับ เอ่อผมให้เด่นไปที่ เจ็ดแปด นะครับตัวเจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสาม สามตัวนะครับ หนึ่งแปดสาม เน้นแปดนะครับ เจ็ดสาม แปดสาม แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ส่วนประ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงมันตรงมั้ย ประชาชนนะครับจะเด่นที่ แปดเก้านะครับ ตัวเจาะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สังสังเกตว่าตัวเลขจะคล้ายกันนะรอบนี้เออ สามตัวนะครับ แปดเก้าสี่ก็เน้นที่เก้านะครับ แปดสี่เก้าสี่ประมาณนี้นะครับเออ แปดสอง เก้า เก้าสอง อ่ะ extra นะครับ ก็จะเด่นที่หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองนะ extra หนึ่งสองเมื่อกี้ไม่รู้ไม่หมดไปตอนไหนแต่ดูแล้วประชาชนผมย้ำอีกทีหนึ่งนะมีเสียงหรือเปล่าไม่รู้แปดเก้านะแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่แล้วก็แปดเก้าสี่สามตัวตรงนี้แล้วก็เน้นแปดสองแปดสี่เก้าสองเก้าสี่นะครับไม่รู้ว่าไม่หมดไป ผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ extra นะครับ extra ก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับ อ่ะเสียงก็จะมีรบกวนนิดนึงหนึ่งสองตัวเจาะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับเบิ้ลเลยเก้าสองเก้าเบิ้ลหามนะครับนะเอาเก้าสองเก้านี่แหละนะระวังเบิ้ลหามก็แล้วกันเน้นที่สอง สองเก้า สองเก้าแล้วก็ หนึ่งเก้า ระวังสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งอ่ะเอาแปลกๆนี่แหละเลข <laughs> เอาโอเคโชคดีทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตาม ช่วงดึกแล้วก็ช่วงเช้าครับ